แม่ค้าโอดเลยนะครับ เออขายของไม่ดีเลยขายของไม่ดีเลย เงินจะเงินทองจะซื้ออะไรดีๆให้ลูกก็ไม่มี ก็ไม่มี เออทำยังไงดีทำยังไงดี เออตลาดมันเงียบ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  มันแย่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 แย่มากๆโอ้ นี่คือเสียง ร่ำไห้จากแม่ค้านะไอ้มินร้องไห้แทนร้องไห้ให้แทนนะครับนะพอดูจากการโพสต์การอะไรเนี่ยน่าจะน่าจะร้องไห้อยู่พอสมควรนะ นะ เนี่ยเขาโอดโอ้ยไม่มีเงินซื้ออะไรให้ดีๆให้ลูกเลย นะ เออ นะครับ นะ ขายของแบบนี้โอ้ย นะนี่แหละครับยุคประชาธิปไตย <laughs> ต้องมาโอดครวญต้องมาร้องไห้ต้องมาร้องห่มนะการค้าการขายก็แย่แย่นะครับเออ เนี่ยฮะ คนไม่มีเดินสักกับคนแม้แต่สุนัขยังไม่เดินนะครับ เนี่ยเออพ่อค้าเขาบอกเองนะแม้แต่หมามันยังไม่เดินเลย อืม อ่ะ ดูแล้วกันพี่น้องเอ้ยนะ เออจะยังไงต่อเลยทีนี้นะครับขายของแล้วถามว่าเขาขายเสื้อผ้าเนี่ยจะไม่ให้เขาขายอะไรล่ะนะ เออทุนก็จมหมดสินะฮะตอนนี้นะครับ บอกโอ้ยก็ไปขายอย่างอื่นสิไปขายอะไรล่ะบอกหน่อยแนะนำหน่อยอ่ะเพื่อนๆช่วยแนะนำหน่อยสิเขาขายเสื้อผ้าอยู่เนี่ย นะ ขายไม่ได้เลยเนี่ยเสื้อผ้าไม่มีคนซื้อเลยเนี่ย นะ เออ จะให้ไปเขาเขาจะให้เขาไปขายอะไรบอกสินะครับยุคประชาธิปไตยเนี่ยนะฮะ เออ โอ้โห ยุคเผด็จการนี่มันยังดีกว่าอีกนะคิดถึงยุคเผด็จการจริงๆนะครับเออนี่มันแย่กว่าช่วงโควิดอีก นะ ช่วงโควิดนี่มันยังพอขายได้นะยังมีคนละครึ่งยังมีอะไรขนาดแบบคนไม่ออกบ้านนะ เออขนาดแบบคนระมัดระวังใส่มงใส่แมสตอนนี้ไม่ได้ใส่แมสแล้วอะนะ แต่คนหายอ่ะ นะครับเนี่ยยุคประชาธิปไตยอ่ะสาแก่ใจไหมนะ เออนะ ถามว่าคนก็ยังไม่บ่นเศรษฐานะแอดมินก็งงใจเหมือนกันเลย เงียบขนาดนี้ก็น่าจะบ่นน่าจะว่ารัฐบาลสักสักอย่างสักหน่อยหนึ่งก็ยังดี แต่นี่คือไม่ไม่ว่ารัฐบาลอะไรสักอย่างหนึ่งนะ เออ นะทำไมไม่โทษรัฐบาลทำไมไม่อะไรรัฐบาลสักอย่างหนึ่งถ้าเป็นลุงตู่นี่ก็จะแบบว่าลุงตู่นะลุงตู่ทำไม่ได้ก็ออกไปทำไม่ได้ก็ออกไปนะ เออ นะครับ โอ้ แต่นี่คือแบบเงียบกิ๊บไม่ว่ารัฐบาลรัฐบาลจะทำอะไรก็แล้วแต่ใช่ เออ นะ ยุคประชาธิปไตยไม่เห็นมีใคร สงสัยจะสาแก่ใจที่เลือกเศรษฐามาหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน นะครับแปลกเงินนะเออไม่มีใครบ่นรัฐบาลเลยแปลกเงิน เออ นะทั้งที่เศรษฐกิจมันก็แย่ขนาดนี้ นะครับจริงๆน่าจะบ่นสักนิดนึงนะบ่นสักหน่อยสิ <laughs> ช่วยกันบ่นบ่นรัฐบาลหน่อยบ่นโอ้ย รัฐบาลแย่แล้วรัฐบาลช่วยแก้หน่อยอะไรเงี้ยนะ เออ นะครับอ่ะไม่บ่นก็ไม่เป็นไรก็อยู่อย่างนี้ไปต่อไปนะครับนะ เอออยู่กันต่อไปแบบนี้แหละนะเงียบเงียบแย่ๆกันต่อไปแบบนี้แหละนะ เออจะได้จะได้เข็ดจะได้หลาบ ก็ไม่รู้จะเข็ดกันหรือเปล่านะเดี๋ยวพอตัดสิทธิ์เศรษฐาปุ๊บเดี๋ยวเลือกอุ๊งอิ๊งต่ออะไรเงี้ย นะ นะ <laughs> ก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับคนตาสว่างยากนะ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ